มาทำความรู้จักเครื่องบิน เอ ที หก เขี้ยวเล็บชุดใหม่ กองทัพอากาศไทย ทำพิธีบรรจุเข้าประจำการ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมปฏิบัติการหลากภารกิจ ตั้งแต่ฝึกบินจนถึงจู่โจม จากกรณีที่กองทัพอากาศเตรียมทำพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก หรือชื่อไทย เครื่องบินบจแปด เข้าประจำการทั้งหมด แปด เครื่องเพื่อใช้ในภารกิจการโจมตีทางอากาศ สนับสนุนภารกิจการบินลาดตระเวนตลอดจนการบินลาดตระเวนตรวจการในพื้นที่ชายแดนในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังรับมอบ สอง เครื่องแรกเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าประจำการที่ฝูงบิน สี่ร้อยสิบเอ็ด กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นทยอยส่งมอบจนครบ แปด ลำนั้น วันนี้ พี พี ที วี จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องบิน เอ ที หก เขี้ยวเล็บชุดใหม่ของทัพฟ้าไทยกัน เอ ที หก หรือรุ่นที่ไทยเข้าประจำการคือ เอ ที หก ที เอช ชื่อเล่นบูรี เป็นเครื่องบินเล็กหนึ่งใบพัด ที่พัฒนาต่อมาจากรุ่น Beechcraft ที หก Texan สอง ของสหรัฐอเมริกาพัฒนาโดยบริษัท Textron Aviation มาตั้งแต่ปี สองพัน และเข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และมีการใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนี้